โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางพี่ มาเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โหสุดยอดอีหลีจ้ะ พวกเจ้าเคยเห็นดอกพุ่นน่ะ ขาวจุนพูนงามงามดอกเพชรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจอยสิบายสิรูปสิค้ำเพื่อเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ Enjoy Lifestyle in Denmark ถึงน้องมาดามเฮ็ดมาสลูมบ่มานำแต่ว่าเอื้อยก็สิเก็บท่าเก็บเพื่อน้องน้องก็เก็บเพื่อเอื้อยต่างคนต่างเก็บเพื่อกันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ อันนี้น้องเด้อนี่บอกให้มาเก็บพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะจ้ะโอ้โห <coughs> พ่อแม่พี่น้องอาจสิถามว่าเป็นหยังน้องแพทเสียไปไสน้องแพทเฮ็ดงานอยู่จ้ะ น้องแพทเขียนมาบอกเมื่อคืนนี่บอกว่าให้เอื้อยมาเก็บมาเก็บเอาก่อนสิสิทากมันสิมาเล่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแหน่นี่ โอ้โหตาอ้นน่ะตาสโมตะคำอ่ะหินบิ เบิ่งนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่นี่ สุดยอดอีหลีของความงามของเห็ดโอ้อันนี้จนทากซอยไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทากมาซอยไปแล้ว โอ้โห พ่อแม่ตะแคนี่จ้ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น เห็นบอกพุ่นพวกเจ้าเบิ่งใกล้ๆกันไปเลยจ้ะ ดูใกล้ๆให้สะใจให้เต็มตาไปเลยพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้หน่อยเพิ่นได้นี่เด้อ มาเบิ่งดอกน้อยๆเพิ่นนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นพวกเจ้าเห็นว่าพุ่น อันนี้ดอกน้อยๆเพิ่นได้นี่พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่น ทางข้างล่างพุ่น สุดยอดจริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเบิ่งช่อพี่บัดนี้ โอ้สะออนเฮ็ดหลาย มาเบิ่งช่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้สิเก็บให้เบิ่งโอ้ยดอกเฮ็ดนี่ฉ่ำดีขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลี เบิ่งแน่ขาวจุนโพนเด้อ เบิ่งแน่นี่โอ้โห จะเข้ามาแว่นอุ้ยฟาสวัมเพ ที่ซาฟดีวะ อันห้อยนี่กัน แน่นอนนี่ก็แกะเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเสียใจต้องไปน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวเขาจะเศร้า จะพามาเข้ากระตาเอียจอย โอ้โหสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งช่อนี่ คักแน่อีหลีจ้ะ มาพ่อแม่พี่น้องจ้าจอยสิพาเริ่มเก็บแล้วบัดนี้ หลายคักหลายแน่ สะออนแต่ช่อนิดหน่อยเพิ่นนี่เบิ่งแน่นี่ ขึ้นมานี่ซาบลาบอยู่นี่ เบี้ยน้อยๆกำลังเกิดจ้ะ เลิศบ่พวกเจ้าว่า เก็บตลอดศาสตร์และเฮ็ดคอนี่พ่อแม่พี่น้องจ้าอันแรกๆก็เก็บอันซุ่มมัน หม่องละดอกสองดอกนี่ก่อนจ้าเดี๋ยวสิพามาลุ่มเอา สกำเก็บเอาที่เป็นช่อเป็นช่องามๆนะจ๊ะเนาะ สะออนเฮ็ดคักจ้ะเนาะมื้อนี้ โอ้โหเลิศอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดนี่งามอีหลีจ้า งามคักงามแน่ งามบ่มีแบบปัญญาบัญญังจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อื้อหือสวยงามจะสีสัน Det er meget flot farve, hva'? บ่นำก็บ่เว้านำผู้บ่าวก็ได้โอ้โหเบิ่งข้างล่างจ้ะกรุณาอย่าดูเล็บนะเพราะเล็บนี่ม่อมเหลือเกินโอ้ยขาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะนะจ้ะขาวจูนพูนเลยโอ้ยเลิศสแมนตันอลังการงานสร้างพ่อแม่พี่น้องจ้ะเออมีดค่อยๆแซะเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอือกนะอืมเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแซะต่ออือหือโอ้ปาดจิตัวดอกขาวจูนพูนอยู่จ้ะขาวงามอีหลีมันกอข้างในนี่บัดทีนี้เอ้า <laughs> ไอ้ทิดยืนเบิ่งยืนเบิ่งเมียเสาะแฮไม่ดีแท้เอาใบไม้ออกอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ขาวจนเงาโอ้โหอะไรเธอจะเลิศขนาดนี้มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอยเนี่ยอันเฮ็ดงามๆเนี่ยจอยกำลังเก็บมาวางไว้เทิงๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งช่อนี้งัดเฮ็ดรุ่นเฮ็ดจนเหงื่อแตกพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นตดแตกเด้ออ้ายนี่ก็บ่มาถือกล้องให้ยืนสะพายกระเป๋าเงินล้านอยู่นั่นล่ะโอ้ยเฮียเบกมาจ้ะโอ้โหพูนน่ะขาวจูนพูนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยวางไว้เทิงขอนจ้ะเดี๋ยวพาลงมาดูใหม่ดอกนี้ช่อนี้สุดยอดอีหลีอะไรจะเลิศขนาดนี้มาเก็บต่อจ้ะ Hvordan er de der fungerer?
อู้ มืองัดแผ่นเหล้าก็แตก ระเนระนาดอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หืม ข้างในนี่นะ จะผ้างัดผ้าแงะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อายนะบ่ จังไปล้างเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้โหเลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศจริงๆเลิศสแมนแตน มาพี่มาพี่แบบนี้ จะหาหมองงัดเฮ็ดได้นี่บ่แม่นหยังจ้ะ หืม แต่สิบ่ได้เป็นช่อช่อนี่ อยากได้เป็นช่อมาโซ่พ่อแม่พี่น้องงามๆแม่จ้ะ โอ้ยถือข้างในหมด โอ้ยนาย <laughs> นายนี่ก็คือว่าโอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นประมาณนั้นแม่จ้ะ พูดนะโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเลย สุดยอดจ้ะสุดยอด ช่อเฮียซะเฮียซ้ายเลย นาย มันติดกาบใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สิพาเบิ่ง ยาวไปเลยนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องพูนนะเห็นบ่พูนนะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าเด้อมาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark พูนนะจ้ะ จะพาเบิ่งยาวๆไปเลยนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะพามาดูเห็ดเต็มขอน ดอกนี่เบิ่งเนี่ยนี่บานเพอเวออยู่ดอกเดียวก็งามเลยพ่อแม่พี่น้อง หืมเพิ่นน่ะ ใต้คอนพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอู้ มันเป็นสองช่อตัวนี้จ้ะจะนึกว่าช่อเดียว พุ่นน่ะ สองช่อเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้โหเลิศสแมนแตนจ้ะ อีกช่อหนึ่ง อีกช่อหนึ่งได้อีกช่อหนึ่ง ถ้าเบิ่งเด้อวันจันทร์ที่จอยเก็บเห็ด มาวางไว้เทิงขอนมันงามปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะงัดขึ้นมาพุ่นน่ะ บ้านได้พอดีบ้านได้หมดเด้อนี่จ้ะ จะไปงัดต่อช่อนั้นกัน ใส่ด้วยช่อนี่ช่อนี้ก็คักตัวนี้ พุ่นน่ะ ฝีมือขนาดงัดเห็ดออกเป็นช่อเป็นช่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็นบ่จ้าพวกเจ้าเคยเห็นบ่ เก่งกว่านี้เสี้ยนเสี้ยนงัดเห็ดตัวนี้จอยนี่วนแล้วเพิ่นยองเจ้าของพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> อันสุมนี้นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะละฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฟินเลิศสุดยอดอีหลี เห็ดงาม มื้อนี้ได้เก็บเห็ดงานเห็ดงามจนกระหย่อนน้องสาวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้องแพท ให้แอบมาเก็บเห็ดงามๆถ้า เบิ่งช่อนี้ จะก็สิค่อยๆพาพ่อแม่พี่น้องเก็บงัดแงะไปนี่เด้อจ้าเด้อ อื้อหือ อือพุ่นน่ะ คันได้เฮ็ดงามๆนี่เก็บเป็นช่อเป็นช่อนี่จอยปลื้มปลื้มพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะ จะปลื้มจ้ะจะมักคักหลาย ที่เพิ่นเกิดเป็นช่อเป็นช่อเฮาก็งัดออกมาเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เสียดายน้องบ่ได้มานำคันแม่นซั่นแล้วเว้าแตกสวดๆสวดๆอยู่กับน้อง มากับไอ้ทิดนี่ บ่รู้แต่ยามเมา ยามบ่เมาน่ะนั่งเงียบปานไก่อั่นสิตายห่าโลด <laughs> เว้าด่าผัวเว้าพื้นผัวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้โหแม่เจ้าพระคุณลุนช่อง อันนี้เธอออกไปพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง คักขนาดเนาะ มาเล่มเอาข้างล่างพี่จ้ะ มาเล่มเอาข้างล่างพี่ มึงมึงดูดิ ว่าเพิ่นสิใส่ได้ขนาดใดเนี่ย ดึงออกมาแต่ละช่อเพราะว่าเพิ่นนั่นอยู่ในดินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่ใต้ดินเพิ่นน่ะดอกเห็ดบ่ถึกดินก็ดำโอ้ย ใช่ละ กล่องอยู่ทางหนึ่งดอกเห็ดอีกทางหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมขาดบ่งามอันนี้ เห็นบ่ล่ะ นี่อันนี้เป็นช่อนี่ อืมนี่ได้มาเป็นช่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องทั้งถากเล่นกับพ้องกันเนาะ โอเคจ้ะ ก็สร้างเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นกินไปแน่ล่ะ เพิ่นเป็นเจ้าของขอน นานพุ่นน่ะเห็นบ่ เฮ้ย จะเข้ากินแน่เจ้าของขอนกินแน่แบ่งกันกิน อืม พุ่นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สุดยอดบ่ ไปจ้ะไปเก็บทางอื่นตัวปล่อยเพิ่นไว้นั่นอันนั้น เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดจ้า เห็นไหมเห็ดสวยๆของเราน่ะเบิ่งเด้อว่าจอยสิงัดได้บ่อู้ย แม่เจ้าพระคุณลุนช่อง ป๊าดเบิ่ง น้องบอกว่าเอื้อยเอ้ยจะฟ้าวมาเก็บเห็ดเด้อว่าก่อนทากมันสิเล่นพะนะเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหสุดยอดอีหลีจะสุดยอดของความงาม <laughs> เบิ่งอายทิดใจ ยืนจกถุงอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยวสิ อันนี้มาพี่ มานี่จ้ะมานี่ อันนี้ก็จะเอาจ้า ดูสิว่าเราจะแกะได้เป็นพวงไหม เล็บจิกเข้าไป อื้อหือ งัดเป็นแผ่นใหม่ออกมาเลยบัดนี้ เดี๋ยวจังสิตัดขายเท่านึงเด้อจ้าเด้อ เอ้ยตัดนี่มันออกเท่านึงกันพี่ เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่พี่ ดู ปัจจอยนะโอ้โห มีความสามารถส่ำใด ที่จะเอาเห็ดออกมาได้ พวกเจ้าคิดว่าจังใดจ๊ะ โอ้โห งัดเป็นช่อๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี งัดเป็นช่อๆเก็บกันสุดๆจ้ะ โอ้ยสมันเลิศขนาด มื้อนั้นที่มาเบิ่งกับน้องไว้น่ะก็น้องก็บ่ได้มาเก็บเด้พ่อแม่พี่น้องจ้ะน้องก็จงจงไว้แต่มื้อนั้นล่ะ แล้วน้องก็มาเบิ่งอีกมื้อวานก่อนนี่มื้อวานนี่น้องบอกว่า เอี้ยจะไปเก็บเอาเด้อว่าซั่นก่อนทากมันสิเล่นหมดว่าซั่น พอดีล่ะ จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้มากัน จังมื้อละสองสามมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะพอดีเลย อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูนน่ะแม่มันนี่ งัดเป็นช่อๆสุดๆไปเลยจ้า เลือดบ่เลือดบ่ น้องเอ้ยนางเอ้ย อันนี้ก็พอเอาแล้วจ้ะจ้ะ พูนน่ะจ้ะนี่ก็แตกเต็มปึ้มๆอยู่ โอ้โหไปหาต่อจ้ะโอ้ โอ้ยพี่นะ คักบ่พี่นะ โอ้โห จักสิเก็บอันใดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ มื้อนั้นมาเวลามากับน้องน้องก็เป็นคนถ่าย เจ้าของก็เก็บเอาสะดวกสบาย มื้อนี้มากับผู้บ่าวผู้บ่าวก็ย่างจกถุงอยู่ใส่บ่ได้ผู้บ่าวก็บ่ได้ย้อน คือมากับน้อง มากับน้องอะม่วนกว่า มากับน้องไปโอ้ยลูกฉัน บ่เป็นช่อให้เลย ช่อตกเหี่ยแล้วจ้ะเก็บก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ พุ่นน่ะ จนว่าขึ้นมาอันนี้ งัดกัน อื้อหือ หักออกปะ นะจ้า โอ้โห งัดเอา กระดอกงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ไปพุ่นน่ะเจ้าสิพาไปงัดเอาเป็นช่อเป็นช่ออยู่ข้างในพุ่นจ้ะ เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดที่งัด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 ขึ้นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่นะ โพดโพบักโม่บักแตงบ่เป็นช่อๆช่อๆอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลายคักหลายแน่เนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะเบิ่งแน่พุ่น สะออนส้นสาดเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิงัดงัดขึ้นมาเบิ่งไว้เบิ่งเด้อจ้ะเด้ออันที่เป็นช่อๆนี่แม่จ้ะ สุดยอดอีหลีเนาะเบิ่งแน่นี่ เบิ่งช่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะมือจอยไปงัดถึกหยัง เบิ่งช่อนี่ เบิ่งนี่ เพิ่นน่ะเป็นสันเป็นสันอยู่พุ่นน่ะ เฮ็ดงามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ เลิศเลิศเลอ perfect อีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าในว่าในพ่อเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดหลายคักหลายแน่สุดยอดจ้ะดอกเพิ่นนี่งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ อันนี้ออกขาวจูนโพนอยู่มึงนี่ พุ่นน่ะ เฮ็ดอิหยังมางามกระดอกกระเดีย สุดยอดอลังการอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลายคักหลายแน่จ้ะ อือโพดโพอีหลีเบิ่งแน่พวกเจ้าสะออนนำบ่นี่ เลิศเลอ perfect จ้ะเลิศเลอ perfect บ่ได้แนมไปเห็นก่อนนั่น ก่อนนี้ลืมเอาขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> ต้องเอาเพิ่นจ้ะ พี่เห็นออกมาส้มเห็ดตัวเฮา สุดยอดอีหลี เกิดอลังการงานสร้างเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นโพดเป็นโพหลาย สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศเลอบ่พวกเจ้าว่า เป็นช่อเป็นช่องามขนาด แต่ละช่อนี่ ช่อเดียวเด้นี่ปานดอกไม้เบิ่งแน่นี่ โพดโพวะ เลิศขนาดจะเลิศขนาด ได้งัดไม้เพิ่นออกพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพิ่นสิได้เป็นเสื้อเป็นหยังต่อไปอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ คักขนาด โอ้ยแต่ละช่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิเว้าคำใดแม่จ้ะมันงามคักงามแน่อีหลีเด้เบิ่งแหน่ พู้นน่ะสีเพิ่นนี่เฮ็ดเห็ดขอนเดียวกันนี่สีนี่งามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศเลอขนาดเลิศเลออลังการงานสร้างเบิ่งแหน่ เจ้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องชมอยู่นี่แหล้วมันงามแหม พู้นน่ะ พวกเจ้าก็สิอยากยื่นมือเขามาเอาเอาไปแกงซะตั่วแม่นบ่จ้ะ อื้อ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้เจ้าก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ เอ่อน้องแพทมาดามเห็ดมาสลูมเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสองพี่น้องคู่หูคู่หาถึงเราจะไม่ได้มาด้วยกันน้องมาพ้อเห็ดน้องก็โทรมาบอกให้เอื้อยเขามาเก็บเอา นางได้น้ำใจดีนางนี่ดีเลือดประประเสริฐศรีขนาดเด้อนางนี่ หาบ่ได้อีกแล้ว นางนี่สุดยอดกับคนนะจ๊ะนะคันนางได้จริงใจนี่นางเฮ็ดดีกับคนสุดๆเลย แล้วแต่คนคนนั้นสิสิสิรู้สึก ในการนั้นน้องเขามีความจริงใจให้บ่แค่นั้นเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อมีความสุขตลอดไป เอ่อ พวกเราสิสู้พวกเราสิสู้ โควิดไปนำกันเด้อจ้าเด้อขอให้ทุกคนก็ขอให้ภาวนาให้ เอ่อเฮ็ดไอ้ไอ้ให้โรคเฮ็ดบ่ให้โควิดมันหายไปเร็วๆเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า สิได้ใช้ชีวิตปกติประจำวันเด้อจ้าเด้อจ้าสิขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า สู้ๆไปนำกันคือว่าล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ กราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆงามๆของ Enjoy ที่เก็บได้เนาะจ้าเนาะ จากไอ้น้องเพิ่นน่ะบอกให้มาเก็บพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ